กราบสวัสดีพี่น้องปอปาเบิร์สุปูสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอ่านเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่
มันตื่นมาก็ได้มูลกระตั้งเตรียมกงไม่บก ก็อาจารย์กำลังคิดกูก็กันแน่นะเว้ย
เที่ยงแล้วพี่น้องจ้าฮะกับมาฮัก เออสิพักกันขับป้งขับป้าพี่น้องจ้าสบายดีจ้า
กินข้าว
กินข้าวก่อนข้าวป้าพี่น้องเอ้ย
เลยกินข้าวเลยจ้า กินข้าวกับป่นกระดาษทิชชู่
ผู้
เพราะว่ากินกับกล้วยจะงามมาก
คือคือนะ
อืม
หืม
อืม มาจ้าพี่น้องจ้ากินข้าวเด้อจ้ากินข้าวแล้วเดี๋ยวสิพักกันพุ่นละ
ยังเข้ามาใกล้ๆโน้น
บุกป่าก่อนละไม่จ้า
หน้าหึ่นมาให้ที่แต่ก็ไม่ได้ประกาศกิน
ลงไป เจ้าปูดอย่างนี้นะ
เข้าไปมันมันทราบไปไกลมันไป
เจ้าก้ายังไม่ไง
หืม
ในกระตุกนี่นะ
ไปเอาไม้พอบ้าน
ได้มังมี
หืม
เดี๋ยวไปตัดเอาไม้พอบ้าน
ไม่เอาละ
ไปสำรวจ
อืม
น้ำเคี้ยวพี่น้องเอ้ย
อึดอะไม่จังว่าไม่จะให้ที่ได้
มามากินอันนี้ มือนี้อยากกินอยากกิน
อยากกินน้ำเคี้ยวบอ
อืมน้ำเกลียวมันเป็นผู้บริการได้พี่น้องเด้อ
น้ำเขียวที่จริงใจ โอ้ย
อ่ากินน้ำเกลียวมือพี่น้องนะ
เรื่องข้าวจะบุกกระเทิน
ต้องไปหาต้นมันกันดึกไป
ห้าหล่อห้าเห็ดห้าหล่อห้าไก่ห้าหล่อห้าละไมโจดมาต้มกินว่ะมันเปลี่ยนเปอร์
อ้าติบข่าวอยู่บอรถโป
ฉันว่าฉันแค้นเนาะ
โอเคหมูแค่เธอเฮ็ดได้จ้ะ
มากะลักกูไม่รู้มากะลักกูเบิดแล้ว
ซ้ำซ้ำมือแล้วตัวนี้
จะได้ว่า เออคือไก่มางออื้อหือคนขอว่ามีอ้ออื้อเออมูแบบว่ามันผ่านเธอขอมันปุดอ้อมันมางอต่อ
หน้าคนกันมันมันออกดัง
ซ้ำมือ
สามมือแล้วนี่
ซ้ำมือแล้ว
มันจีแล้ว
กินแต่ได้เน่าตัวนี้ยังใส่ได้อยู่เนาะลาบซีนพี่น้องจ๋า
แต่
มีแต่ป่าผักที่เด็ดมีแต่ตัวใหญ่
อันนี้แกงผัก
มีแต่ตัวใหญ่
เอาแกงพักโลพักอะไร
มันพักสไลด์ปนกบ
อันนี้ปนป่า
ป่นปลาป่นกบพี่น้องจ๋าปิ้งป่าแล้วก็ปิ้งแหนม
ปีกเป็ด
ปิ้งเป็ด
ลาบงัว
ลาบงัว
ต้มงัว
ต้มงัว
อันนี้
เดี๋ยวนี่อันต้มไอ้หยังก็
อบ
ตำน้ำไม่
ต่ำ
น้ำไม่
ชม
ทำไมต้ม
ส้ม
แต่มือบอซ้อนมาเหมือนพี่น้อง
ซิ่ง
และอันนี้นะ
อหย่าง
ผักสไลด์ขวดใส่กบหน่อย
ฮะกู
อืม
กบหน่อยตับเปียก
แต่บนยาคนละครบน้อย
ที่ป่นปลาทูกูนี่แหละ
อืมโอ้ปลาทูบอกคุณเรียกว่าปลาดู
อืม บอปนไข่ว่าจะคือปนกระดาษทิชชู่
อืม
อืมที่เผาอยู่บ่รถผู้พี่น้องที่ข้ามไปเอาดิกินมาเบิดดอกนี่ก็ได้
เอาไปเลยเข้มแต่ว่า
อืมอยาก
อืม
เออพอดีอยู่
กินแม่ผักอันนี้แซ่บ
ไม่ถ้าแกงใส่เห็ดปวกฉันจะกินอยู่นะผัก
ๆนี่ยิ่งมันยิ่งแก่ยิ่งแซ่บยิ่งรวย
เนี่ย อืมอืม
อันนี้ก็ปลาช่างมันสิ
สามพันปีของแท้อะแกเมื่อวานอืมแล้วเข้าไปฟีดเบ็ดนี่นี่แล้วจะป่าตัวบักง่ายนึง
ไม่ได้กิน
ไปนะ
หมดจักสองคือช่วงที่อันเล่าโลกหยาในหันน่ะบ่จัก
เพื่อ
กับลานเท่า
ว่าเขาเป็นตึกไง
ตึกแฮบ่
สามคน
อืม
มีสามคน
ไป
เอสี่ตัว
ไปยัง
มันเอียงอันนี้นะมาชม
อ่าฮะ
นี่ไม่ชม
ปากคานี่
แซ่บแซ่บ
อื้อขอระบาค่ะ
ไม่สมกินแล้วแซ่บแซ่บ
ไม่ได้อยากได้ปลาอันนี้นะเด้อเขาอยากกินปลาโกดมาเลยตึกแฮ
บาดพอลาไว้แล้วกันจากปรากฏ
เออ
มันพอลาไปเลย
เบียร์อยู่ปรากฏแล้วแล้วแต่ที่เบ็ดกันลอย
อืมปากกระแดงปากกระแหยงนอนมีเติบนะแม่นปรากฏ
ปรากฏ ปรากฏ เอ้า มันจี้เรื่องๆกันเดี๋ยว
เออ
ปรากฏเนี่ย
ปลาแยงบ่
กันอย่างกันแรกมันมีเรื่อง
ปรากฏ
เออเนาะ
อืม
ตัวที่เรื่องๆไม่ได้ปลาโกด
รู้มันเลย
ปรากฏเนี่ยเกิดมามันเติบรถ
ทำนี่ทำนี่
อ้าวโอ้
เอา
มันจะออกมาทางใดเด้คันว่าเกิดมาแล้วมันใหญ่นะ
ว่าแม่มันอันจำอันต้นเสาก็สิบอกว่าแล้วเงินมันใหญ่โลด
เอาเกิดมามันใหญ่
เกิดออกมาแล้วลูกทำแค่นี่ก็
กระซ้ำได้ต้นเช้านะบางที่เขาได้อยู่ก็ตึงแง่ในตัวละสิบปลายโลกยังไง
ไปกินไปเยอะ
ปลาโคนั่นน่ะ
ปรากฏนะมันใหญ่อืม
มันแม่ปรากฏ
ไปอย่าง
ปลากด
อืม
ไปอย่าง
ปลาเคึงก็ตั้งห้าเนี่ยพอ
เอาไปจิ้นเลิงนะ
ปลาเคึงมันเริ่มแดงปลากดก็อยู่ที่แง่ขอบปีไก่มันโตซ้ำอย่าซ้ำเต้าเข่ง
บ่มีภาพกินกับเมื่อคืนได้หน่อไม้มันหน่อไม้ต้มเลยนะ
ยังไม่ต้มเรือมือนะ
อืมเบิด
จ้าให้ก็กินน้ำใหม่เนาะซู
อีกกระป่นเฮ้ย
มาพอหามแฮะก็กินน้ำใหม่
ไอ้หามเหรอ
สองลบสามลบ
บอก
อืม อืมทำไมกินหน่อไม้
อะล้างนี่นะ
อืม
มันเกี่ยวกันเลยเหรอ
จ้า
มันยืนได้สู
อยาก
มันอยากมาก
มันบ่กินทำไมย่ำนี้มันบ่มีแนวเลี้ยงเขาดอก
มันกินทำไมกินหยัง
กินกบกินเสร็จ
เงินกับบหลายก็เก็บกันห้ามไม่ได้
ปีนี้เป็นตาที่บ่มีความเครียดกันเนาะ
เว้ย
แบบว่าจากยำเนี้ย
เนาะ
ปีลาย
โอ
แพงลาย้บ่
หน้าเออหน้าน่ะแตกสุดเซล
เนาะ
ว่าหาไล่พูดออกมาป่นอยู่
ปีนี้
บอกเขาสอนห่วงลายนะปีนี้นะ
โอ้ยจอดหวกไล่กุ้งเบิ่งแน่
จะเก้าแฮมสดคนนี้
เออ
แล้วก็ไม่เรียนกบเต้นกันอย่าง
เห็นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเต้น
กบน้อยเต้นเซลเซล
ฝนตกนะ เอาไปยังขึ้นบ้านนี่ได้สองสามโลพุ่น
น่ะ
กบหน่อยนะ
เอาไปขายกันคืนพุ่น
เขาไปให้เรื่องนี้จักว่า
มึงเห็นว่าไอ้แขกกดขาย
เอาไปขายกันคืนโลละห้าสิบพุ่นเอาในเฮือนนั่น
กบน้อย นั่น
เออ
ใกล้ๆนะ
แล้วเอา
ได้สองสามโลพุ่น
ง่ายเลยบ่
สองสามนิ้ว
หน่อยสาว
มันง่ายแล้ว
สูงแล้ว มันพอใช้เบ็ดแล้วค่ะแต่มัน
อืมอืมน้อยไป
เนาะ
พยายามมันชิ้น
อันจำจานมีอยู่อีกเนี่ย
พยายามมันชิ้นใหญ่แบบดิ้นต่ำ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 
ก็เลยกินแต่กบเดือนสิบสองเท่านั้น
นวลเด้อเข้าไปใส่เบ็ดในห้องนี่มัน
กบเดือนนี้มาแกน
ถือตีนในปกปุ้ง
นี่แหละ
มันกินนะออม ลอกนางปีงตายแห่นะกินเยอะ
เขานางดำดำคือแล้วก็มาอ้อมเออ
กบใหญ่กับเขาทั้งนางกับ
โอ้กินทั้งนางแสบคืออย่างนี้
เออ
ลอกกินน้ำมันจะบ่แสบ
ไม่ มันกินมันกิน
เอ้าเรื่องน้ำบ่กินบอกอืม
เอาไม่กินนะจ๊ะ
อยากคนนี้มันแสบ
อ้อมมาเลย
เขาได้ปีก้อนนะ
ฮะ
อ้อมเลยไปเฝ้านะ
เขาได้ปีก้อนนะเฮ้ยว่ามัน
ปิ้งข้าวเผาก่อนจังออมหือ
ยินบ่เขาได้ปีก้อนนั้นกูก็ยังน้อยแต่จะสิว่าซ้ำได้เนาะน้อยแต่ก็น้อยพุ่นแหละอืม
อืม
ความใหญ่นั่นจนหาขาบ่ได้
อืม
เขามาอ้อมเขาอีพ่ออ้อมอ้อมทางนางเอ้ยกูบ่กินเด้
บ่ต้องอะไรมันใช่อะ
นางมันพองขึ้นคือที่มันข้า
เฮ้ย
อืออันนี้เด้แต่เขาเผาเลยมันเป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นตุ่มมันพองขึ้นแล้วกูก็บ่กินกบ
หาเปล่า
ตั้งแต่นั้นมาแต่
มันที่กันขาใช่ไหม
อืมเอาเลยภาพเลยพ่องอารมณ์
บ่ กบ หากไปเผาแล้วนางมันพองคือกินกันข้าวแต่เขาบ่ลอกหนังบ่กูบ่กินเลย
เสียบกระดอก
กบถ้าจะให้กินต้องลอกหนังเท่านั้น
จ้า
อืม
มาด้วยกันมาซ้อนก็กินแบบบลอกนาง
อืม
มันก็กินได้อยู่พันปี
อืมลอกหนัง
กินก็บ่กินน้อยก็บ่กินใหญ่ก็บ่กินมันบ่ลอก
เนาะเอาสิมันไปลอง
กินเป็ดบอกเป็นหรือไก่
ที่เบิ่งเลย ที่เบิ่งเลยเขียนนะกูอยากอยู่ต้องสิลอกหนังซะก่อนอย่างสิปิ
เป็ด
ปิ้งเขียดนะกิน
อืม
บลอกนางก็กิน
เขียนมันสิลองนั่งได้บ่
เออ
จังว่านั่นแหละอยากนะบ่อยากกินหนังมันนั่น
น่ะ
เขาเจ้าก็กินเป็นเครื่องสร้าง
กินก็กระดูกมันจ้ะ
ขอก็เลิกบ่กิน
เป็นเขียนร่างสร้างให้ลอกนั่งได้
เนาะมันกินน้อยบ่เห็นดอก
แต่ไม่ได้กินจ้ะเพราะไม่ได้ไปเยือง
ปีนี้บ่ได้เยื่องเขียดเนาะ
อืม
เออเยื่องเลยห้ามไปเยื่องเนาะจิตุ๋ยเธอบ่ได้ไป
ไปเยืองกะยาแล้วฉันบ่ได้ไปนำฉันบ่ได้กิน
เธอบ่ได้ไป ม่วนกระดอก
อยู่ไม่ได้
เอาไปยังอยู่ห้อยแต่สองสามเทื่อพุ่นเนาะ
มันก็พอเนาะ
อืม
ดอมทำหาบ่น้ำเด้อนอนเผาเป็ดเผาไก่มัน
ไปชี้เบิดปากบ่
จักสงสงสัยอัน
บ่ลงมือบ่
ส่วนปัวอยู่เดี๋ยวนี้
ไปส่องมึงมูลงมาก่อนนั่งก่อน
เอามารุ่นบ่
หืมมูในคอกแล้ว
หมูนี่พอกันแล้ว
เออ
มันขึ้นมาขึ้นมา
น่ะ
หาย
ไปวง
บ่จัก
มันทั้งพวก ห้องหอยให้โอ้ยไปบัวบ่ได้
เห็ดปวกออกแล้วพี่น้องเอ้ยทางตะวันได้อ่ามีแต่จีนยาวๆ
ลงไป
เอ้ยวงยังวะ
เอาเบิดแล้ว
วงมันไป
บัดยาพัว
เอาพวก อันนั้น
ลูก
เฮ็ดอันห่วยบ่จักตีนนะนี่งาม
ไอ้หัวจ้า อืม
มันกำลังขึ้นมาเนาะ
อืม
งานฉันสิไปได้ไปเนาะรับไปเลี้ยงงัวคุมือ
อันนี้มันออกยันบ่ได้บ้างไว้แดงอะ
เนาะ
ผมก็ยังแต่มันบออกตอนนั้น
คนยังมันบ่ออกไพ่แม่นป้า
โอ้ยมันไปในเรือข้างนอกอะ
โอ้ยหมองเขาเก็บนั่นหมองเจ้าอันขี้เคลื่อนนะ
อ๋อ
จังว่ารอบนี้บ่จังเนาะ
รอบบางนึงนี่ทุกคนไปเอาแล้วตอนเราไปเยื่องนั่น
อืมผมขอไปเงี้ยงแล้ว
เอาอันมองอันขี้เคลื่อนน่ะนะ
เออกระทุกคนเอาแล้วนะตะพังนั้น
เออตัวฉันเอาแล้ว
อันที่อันข้างๆนั่นน่ะ
อืม
อืม
อืมพระเจ้าเอาแล้ว
อันกระตูบอลขี้เชื่อนั้นมันยังไม่ได้เอาแล้วมือลำแล้วเขาไปเอากับเว้นเขา
เออ
ตัวฉันเป็นเรื่องเอาแล้วกับเออสี
เขาแล้วมันก็สิออกซอดมันเก่าคือเก่านั่นแล้ว
ไม่แดงตัวเลยพูดจะไปไม่ได้แดง
บ่ได้ อันนั้นบ่ได้เป็นหัวแดง
โอ้ยแดงโอ้ยแดงแล้วนะ
อันนั้นนะห้วยอันยังนะห้วยพองโอ้ยบ่เป็นหัวพอง
เออไม่แดงไปแล้วไม่แดง
นะบ่ บ่
ไม่แดง
อืมอืมอืมมันเป็นหัวข้อบ่
ทำอะไรจ้า จ้า กบหน่อยบ่ได้อื้อเฮ้ยกันซื้อนะกูสิไปหามันขายแต่นี่แค่ว่ามีผู้ซื้อนะอ้าฝนตกเมื่อวานกูซื้อที่เข้าไปเยื่องในใจน่ะกับผู้ละสองสามโลผู้
อืม
โอ้ไปโบ
หัก เขาจักเสียมาให้ยังกระดอกกันว่ามีผู้ขายสิไปเยื่องอยู่มาขาย
อืม
รับซื้อเท่าได้แขก
โลเท่าไหร่โอ้ยมึงก็ซื้อแพงแต่อีแต่ละมึงคือบ่บอกกูมึงคือที่บ่ตกจากจากกันได้กูก็ไปเยื่องในสองสามโลพูดคือดีนะ
อืม อืม
มันสิได้บอกกันพ้นว่าตกสิไปเอาได้ใจ
โล โล
สองพ้นตกสองขึ้นแล้วอยู่แต่ยังจะมาโทรมาแจ้งว่ากูซื้อกบแล้วสิไปเยื่องให้นี่
อืม
ป้าบัวไปไปลอกเบิ่งเฮ็ดบ่
โอ้ บ่รับโทรศัพท์
จ้าจ้าโอเคกันว่าเนี่ยนะกูพ้นตกยามใดกูสิไปซื้อหาเยื่องกบมาขายคืนละพัน
บ่และเขาอัน
อืม
สองพันพูน
อืม
เห็นแต่เขาเอาวงว่าเก็บห้องในให้เมื่อเช้านี่
คะแนนบัดยามกูมีแล้วกูโทรไปแล้วโอ้ยกูบ่ได้ซื้อนะมึงโลดกูนั่งไปเหยียบมามึงมึงโลด
เออ แต่ก็เลยว่าโทรถามเอ้ยบัวว่าเอ้ยบัวบ่ได้ไปจอบมึงบ่วะ
ไอ้แขกโทรมาพี่น้องจะถามเราอยากซื้อเขียดซื้อกบ อืม
เออ
เนาะพี่น้องจ้านี่แหละกินแล้วเดี๋ยวกันสิพากันไปพี่น้องกับลูกชายแล้วก็
โอ้ยกันมึงอยากปล้นซื้อๆนะกูบอกกล้าดอกกูให้ซิแตกซื้อๆกันมึงซื้อลายกูสิขายอยู่
เจะตุยบ่เอื้อเนาะพี่น้อง ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องจ้าไปแล้วสบายดีจ้า
เออ
จ้าให้ตาบอกรับไปเอาแน่ถ้า.